รถไฟก็เข้ามาเทียบชานชาลาที่นะครับ ไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับ บริเวณด้านในอุโบสถนะไปแล้วก็สามารถเลือกซื้อของฝากอะไรได้เลยนะครับ
อยาก นี่เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดบ้านใหม่ ตลาด100 ปีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับไปดู
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวกับ Aweigor นะครับ วันนี้ Aweigor ก็จะพานั่งรถไฟจากหัวหมากไป ที่แปดริ้วนะครับ ผมไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรแล้วไปตลาดร้อยปีแปดริ้วครับ
ครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาที่สถานีรถไฟหัวหมากนะครับ
ไปกันครับ
วันนี้จะพาไปนั่งรถไฟ ไปไหว้พระที่แปดริ้วนะครับฉะเชิงเทราครับผม แต่เราจะไปซื้อตั๋วกันครับแทนครับ
ครับบริเวณสถานีรถไฟหัวหมากก็จะมีรถไฟเชื่อมกันอยู่3สายนะครับผม ก็จะเป็นโมโนเรลสายสีเหลืองนะครับผม ก็มาลงที่สถานีพัฒนาการนะครับผม แล้วก็เป็นแอร์พอร์ตลิงก์ ไปสนามบินสุวรรณภูมิพญาไทนะครับผม แล้วก็จะมีนะฮะ แล้วก็จะเป็นรถไฟ สายตะวันออกนะครับ เป็นเชื่อมต่อกันสามสายนะครับผม รถไฟบริเวณนี้ครับผม เราก็จะซื้อตั๋วแล้วเราก็จะรอรถไฟกันนะครับผม หา ร้านกาแฟทานกันนะครับ
กาแฟเย็นๆกินนะครับ ระหว่างรอรถไฟครับ
ครับตอนนี้รถไฟก็เข้ามาเทียบชานชาลาที่ สถานีรถไฟหัวหมากเลยนะครับผม ก็จะเป็นรถปรับอากาศนะครับ ที่เราจะนั่งกันก็มีธรรมดาก็มีนะครับเป็นหน้าต่าง
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยค่ะ
พัดลมธรรมดานะครับผม แต่วันนี้เราก็ลองซื้อตั๋วไป เป็น
ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 3 เป็นขบวนรถชานเมือง 389 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีฉะเชิงเทรา
ที่นั่งปรับอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปกันนะครับ
ผู้โดยสารหญิง
ครับตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายใน รถไฟนะครับ สถานีหัวหมากไปที่ฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วไปที่ไหว้พระเราวันนี้ครับ ราคาตั๋วอยู่32 บาทนะครับผม เป็นรถปรับอากาศดีเซลลากนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณข้างนอกนะครับ ก็จะมีแต่ทุ่งนาบรรยากาศแบบทุ่งนากันนะครับผม นาปังนะครับผม
เราแล้วครับ
เดินทางมาแป๊บเดียวนะครับ
ครับ
ประมาณชั่วโมงเราก็มาถึงแล้วครับผม ตอนนี้ก็มาถึงสถานีฉะเชิงเทรานะครับ ครับ เป็นบริเวณสถานีรถไฟฉะเชิงเทราครับผม เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกกันนะครับ เป็นบริเวณขายตั๋วรถนะครับผม
ลงแล้วนะครับ
นี่ครับก็มีตู้ขายตั๋วอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถสองแถวกันนะครับผม นี่ครับรถสองแถวมาจอดรอแล้วนะครับ ออกมาก็เลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับผม ค่ารถคนละ10 บาทนะครับผม จากนั้นรถก็จะออกไปที่สถานี ออกไปที่วัดโสธรเลยนะครับผม ตอนนี้ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ก็จะจอดตรงหน้าวัดพอดีนะครับ ส่วนขากลับใครอยากกลับก็สามารถเดินข้ามไปฝั่งตรงข้ามกับวัดนะครับ ก็จะมีรถโดยสารไปที่ สถานีรถไฟเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระกันครับผม วันนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะเป็นวันธรรมดานะครับ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรืออะไรวันหยุดอย่างเงี้ยครับ คนเขาก็จะมาเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำสังฆทานกันครับผม ครับข้างในก็จะมีตู้สังฆทานนะครับ ก็หยอดตู้ได้เลยนะครับ100 บาทแล้วเราก็เข้าไปทำสังฆทานกันด้านในนะครับผม จะมีพระ นั่งรับสังฆทานอยู่นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เดินเข้าไปในอุโบสถนะครับ ไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้หลวงพ่อกันนะครับ บริเวณด้านในอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพไว้นิดหน่อยนะครับผม ครับเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปบริเวณด้านหลังวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ครับถ้าใครจะมาบนหลวงพ่อก็ได้นะครับ บนไข่บนไรฟ้อนนางลงนางรำก็มีนะครับ อยู่บริเวณด้านตรงตลาดตอนนี้เขาย้ายไปนะครับเพราะอุโบ ศาลาหลังเก่าก็ปิดปรับปรุงอยู่นะครับผม ครับข้างในก็มีโรงทานด้วยนะครับ แต่จะเปิดประมาณวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับผม หรือวันที่มีคนมาเยอะๆนะครับผมวันธรรมดาก็มีแต่ไม่ มากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณท่าน้ำบางปะกงนะครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับผม ก็จะติดกับวัดเลยนะครับ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีเรือนะครับ สามารถนั่งเรือจาก บริเวณหน้าวัด หลังวัดนี่ไปที่ ตลาดบ้านใหม่ได้เลยนะครับ ตลาดร้อยปีแปดริ้วนะครับผม แต่เรามาวันธรรมดาไม่มีนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นที่ศาลาหลังเก่านะครับ ตอนนี้ก็รื้อไปนะครับผม ก็กำลังปรับปรุงอยู่ก็ ไป ไหว้ด้านในได้นะครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณในตลาดนะครับผม อยู่ตรงข้ามกับวัดโสธรนะครับ ก็จะมี ของกินเยอะแยะเลยนะครับผม ก็มีของกินของฝากนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากไปแล้วก็สามารถเลือกซื้อของฝากอะไรได้เลยนะครับ ของฝากของนางแปดริ้วนะครับผม
ก็จะมานั่ง3 ล้อครับ ที่เขาราคานี่ครับมีราคาบอกนะครับ ตามนี้ได้นะครับ3 ล้อบรรยากาศครับผม
ครับสำหรับจุดหมายปลายทางเราก็จะเป็นตลาดบ้านใหม่นะครับ หรือตลาดร้อยปีแปดริ้วนะครับผม เราก็นั่ง3 ล้อไป100 บาทนะครับผม นี้ก็เป็นบริเวณกำแพงเมืองเก่า ฉะเชิงเทรานะครับ หรือแปดริ้วนะครับผม นะครับ3 ล้อพี่เขาก็หลังคาเตี้ยๆนะครับ ขับซิ่งซิ่งมากมายครับผม100 บาทครับผม
นี่เราก็มาถึงตลาดแล้วนะครับ ตลาดบ้านใหม่ ตลาด100 ปีนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับ ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว200 ปีครับผม ตลาดเปิดแค่100 ปี แต่ร้านก๋วยเตี๋ยว200 ปีครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
ก็เขามาก็เขาก็ปิดหมดนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว200 ปีคือตลาดเขามีแค่100 ปีนะครับ แต่เราเข้ามานี่คือร้าน200 ปีคือคนขายอายุรวมกัน3 คนนะครับผม ก็จะอยู่ที่200 ปีพอดีนะครับผม นี่ครับก็เป็นบริเวณในตลาด ถ้ามาวันธรรมดาก็เปิดนะครับ วันนี้เราจะไปร้านป้าหนูครับ พาไปทานอาหารมีเปิดอยู่ร้านเดียวนะครับผม ไปนั่งเอาบรรยากาศกันนะครับผม นั่งทานอาหาร นั่งชมเรือหางยาววิ่งไปวิ่งมานะครับผม บรรยากาศดีแท้ครับผม ตอนนี้ก็เริ่มบ่ายๆเราก็จะไปทานอาหารกันนะครับ ก็จะไปสั่งอาหารที่ร้านป้าหนูนะครับ ก็จะมีต้มยำปลาบึกนะครับ แล้วก็ กุ้งแช่น้ำปลานะครับ แล้วก็เป็น ส้มตำปูปลาร้านะครับผม ก็นั่งทานไปชมบรรยากาศไปนะครับ พอดีทานไปทานมาไม่อยู่ที่ครับ ก็เลย สั่งนี่ครับ ปลาหมึก ผงกะหรี่นะครับผม นี่ก็บรรยากาศ บริเวณด้านหน้า แม่น้ำบางปะกงนะครับผม ก็จะมีเรือหางยาว วิ่งไปวิ่งมานะครับผม ครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศก็โอเคนะครับมานั่ง บรรยากาศ
ก็เสียใจนิดนึงนะครับ วันนี้มาไม่เจอร้านก๋วยเตี๋ยว200 ปีนะครับ เพราะว่าเรามาวันศุกร์นะครับเขาจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับผม ก็มาแล้วก็เสียความรู้สึกนิดนึงครับผม คือข้อมูลเราก็พลาดนะครับ เรามาแบบว่า มาแบบว่า จะมาทานอาหารอะไรเงี้ย ว่าไงเขาเปิดเสาร์อาทิตย์นะครับผมตลาดเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ แต่เพื่อนจะมาก็มาเสาร์อาทิตย์นะครับผม แต่ร้านป้าหนูแกก็เปิดทุกวันนะครับผม
ครับเสร็จแล้วเราก็จะนั่งรถมอไซค์นะครับมอไซค์วิน เราก็เรียกตามข้างทางได้เลยนะครับผม50 บาทครับไปที่สถานีรถไฟแปดริ้วนะครับผม
เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ11 บาทครับ นั่งจาก ฉะเชิงเทราไปที่รามคำแหงครับ นะบรรยากาศ ถูกมากครับค่ารถไฟที่นี่ เดี๋ยวเรารอขึ้นรถกันนะครับ
ด้วยการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
รถไฟก็มาแล้วนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาส
ครับตอนนี้รถไฟก็เข้ามาเทียบชานชาลาแล้วครับเป็นสายยาวมาจากอรัญนะครับผม ก็จะเป็นขบวนค่อนข้างจะยาวนะครับผม จะไปที่หัวลำโพงนะครับปลายทางนะครับแต่ว่าเราจะไปลงที่ รามคำแหงนะครับผม
บรรยากาศบนรถไฟนะครับ ปกติชอบยืนตรงนี้นะครับผม ทีนี้เราไม่เหมือนเดิมแล้วเราก็ อาจจะหาที่นั่งนะครับ คนก็ไม่ค่อยเต็มนะครับ
ครับตอนนี้รถไฟก็เริ่มออกจากชานชาลาแล้วครับจากแปดริ้วแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับไปถึงสถานีรถไฟรามคำแหงนะครับ เนี่ยเป็นบรรยากาศภายใน สถานีรถไฟนะครับผม นะฮะส่วนมากที่นั่งก็ว่างนะครับเราสามารถนั่งได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นตั๋วยืนก็จริงแต่ว่าถ้าตรงไหนว่างเราก็สามารถนั่งได้เลยนะครับผม เป็นรถไฟสายใกล้ๆนะครับผม แปดริ้วก็เป็นบรรยากาศตามข้างทางนะครับก็จะเป็นแบบนาปังนากุ้งนะครับผม ที่แปดริ้วก็นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับผมให้ชมกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณสถานีรถไฟรามคำแหงเรียบร้อยนะครับเราก็จะลงที่ Airport Link นะครับ สามารถลงได้ไปได้เลยนะครับผม ถ้ายังไงชมคลิปแล้วถูกใจคลิปนะครับเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกด Super Thanks หรือว่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ